สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของไมค์นะคะสำหรับวันนี้นะคะไมค์มีแบบว่าไฮไลท์พิเศษมากๆเลยนะคะ ก็คือบอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะไมค์นะคะจะ wrap รอบคันให้กับลูกค้าเลยจะ wrap เป็นสีเขียวนะคะ รถที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัว Ford Ranger XLT นะคะ เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูง มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 92,000 บาท ในรุ่นนี้จะมีเกียร์ธรรมดาเข้ามาด้วย ราคาจะอยู่ที่ 857,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 160 แรงม้า 385 แรงบิดนิวตันเมตรนะคะสำหรับปกติแล้วนะคะ คันนี้เขาก็จะมาเป็นชุดสีเทาดำนะคะ แต่ลูกค้าบอกว่าน้องไม้จัดเป็นสีเขียวให้พี่หน่อยได้เลยค่ะ จัดตามความต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ รายละเอียดชุดแต่งที่มาตกแต่งให้กับลูกค้ารอบคันกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ตัวสกู๊ปเลยนะคะ สกู๊ปตัวนี้ก็จะเป็นสกู๊ปทรงฟีบก็จะทำเป็นสี two-tone ก็จะเป็นสีเทาดำนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านลูกค้าเลือกเป็นตัวม้านะคะ สีเทาดำมาพร้อมกับชุดงานของ F150 นะคะ F150 แต่ลูกค้าเลือกเป็นตัวกระจังนะคะ ที่เป็นทรงรังผึ้งมีไฟ LED ให้กับลูกค้า 3 ดวง มาพร้อมกับตัวม้านะคะ ตัวนี้เป็นสีเงินลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นชุดหน้า F150 แบบว่าเป็นทรงของ Raptor หรือว่าเป็นตัวกระจังม้าแบบนี้นะคะสำหรับตัวกันชนนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะทำงาน custom ขึ้นมาใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะพ่นเป็นสีดำด้าน ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็เข้ากันกับตัว wrap สีมากๆเลยนะคะ ก็คือตัดกันได้ลงตัวมากๆสำหรับตัวไฟนะคะไมค์จะเปลี่ยนให้ยกโคมเลย จะมาพร้อมกับไฟหน้ามัสแตงนะคะ ตัวครีบมัสแตงตัว daylight และใส่เป็นตัววงแหวนให้กับลูกค้า มาพร้อมกับตัวชุดครอบนะคะ สีดำด้านสำหรับไฟตัว C ตัวนี้นะคะ เขาก็จะเป็นไฟเป็นสัญลักษณ์ของ F150 อยู่แล้ว ด้านข้างของเรานะคะ เขาจะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วแบบนี้เลย สวยงามมากๆ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะใส่เป็นมีหมุดหรือว่าไม่มีหมุดนะคะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางมอนเตอร์ AT3 นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 นะคะทับ70 นะคะ ขอบ 16 นะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลย มาพร้อมกับลายแม็กนะคะ ที่ลงตัวสุดๆนะคะ สำหรับตัวฟิล์มนะคะ ตัวนี้ไมค์ก็จะติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้าทุกคันที่ออกรถกับไมค์อยู่แล้วนะคะ กันสาดติดให้ทั้ง 4 ด้าน มาพร้อมกับตัวราวหลังคาเบ้ารองมือครอบมือจับทุกอย่างปิดเป็นสีดำด้าน เพื่อให้ตัดกับตัวรถนะคะ เพราะว่าเราไหนๆเราก็รับสีมาแล้วตัวนี้ก็จดทะเบียนถูกต้องนะคะ มาพร้อมกับกาบข้างนะคะ ประตูเป็นงานของไวไลน์นะคะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ กล้องซูมมาใกล้ๆนะคะ ตัวไวไลน์ตัวนี้เขาจะเป็นคาร์บอน สวยงามสุดๆเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของด้านหลังกันนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะไมค์ก็จะใส่เป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ เป็นงานของ Outlander นะคะ เป็นทรงขายาวนะคะ มีไฟเบรกไฟถอยให้กับลูกค้าด้วยนะคะ สำหรับไฟท้ายนะคะไมค์ก็จะเปลี่ยนให้ยก คือเอาง่ายๆคือยกโคมเลย เพราะว่าตัวนี้จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟท้าย LED สี smoke ทรงเมกานะคะ เป็นทรง V2 แบบนี้เลย ครอบกระบะท้ายตัวนี้เราก็ยังใช้เป็นสีดำแล้วก็ตัวฟอนต์ของเขาก็จะใช้เป็นสีเทาดำซึ่งเป็นสีเดิมๆของตัวรถนั่นเอง มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะ เป็นงานของ Outlander มีห่วงลากจูงสีแดงนะคะ แล้วก็ไมค์ขอแจ้งก่อนตัวเซ็นเซอร์นะคะ ที่มาจากโรงงานก็ยังอยู่เช่นเดิมนะคะ เพราะว่าถึงเราจะเปลี่ยนในเรื่องออปชันไปนะคะ แต่ในเรื่องตัวฟังก์ชันนะคะ ที่มาจากโรงงานก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ สวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะในรถยนต์ฟอร์ดอยากตกแต่งแบบไร้สไตล์ไหนนะคะ ก็สามารถคุยกับไมค์ตรงๆได้เลยนะคะ ขอแค่ลูกค้าเปิดใจไมค์ก็พร้อมที่จะให้ข้อเสนอนะคะ ลูกค้าแบบตรงจุดนะคะสำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ